ดีละ ถ้าเช่นนั้นเธอจงฟัง ปัญหาข้อที่หนึ่งถามว่า บุคคลผู้ทำร้ายร่างกายผู้อื่น ทั้งชกทั้งทุบ ทั้งเตะถีบถอง แต่ผู้ที่ทำร้ายนะ กลับไม่ได้เป็นที่โกรธเคืองของผู้ถูกทำร้ายเลย แต่กลับเป็นที่รัก ของผู้ที่ตนทำร้าย ขอเธอจงไขปัญหานี้ให้กระจ่างด้วยเถิดว่า บุคคลในปัญหานี้น่ะคือใคร เมื่อพระราชาทรงตรัสจบลง เนื้อความของปัญหานั้น ก็ปรากฏแจ่มกระจ่างแก่มโหสถบัณฑิต ดุจดวงจันทร์เต็มดวงปรากฏในท้องฟ้าฉะนั้น ครั้นแล้วมโหสถบัณฑิต จึงกราบทูลพยากรณ์ปัญหานั้นว่า ขอเดชะ ขอพระองค์โปรดทรงสดับเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ก็ในคราใดเนี่ย ทารกน้อยนอนบนตักของผู้เป็นมารดา มีอาการล่าเริงยินดี หัวเราะยิ้มแย้ม บางคราวก็เล่นหัว ถึงผม บางคราวก็ชกต่อยถีบเตะ หรือตบปากมารดาด้วยความไร้เดียงสา แต่ทารกนั้น กลับเป็นที่รักของผู้เป็นมารดาอย่างสุดหัวใจ ทุกๆคราวที่บุตรกระทำเช่นนั้น มารดาก็ยิ่งเพิ่มพูนความรัก ในบุตรธิดาให้มากยิ่งขึ้น ไม่อาจกลั้นความรักที่มีเต็มเปี่ยมในดวงใจไว้ได้ ย่อมอดไม่ได้ที่จะสวมกอดบุตรนั้น มาแนบไว้ที่วางอก จูบจอมถนอมเกล้าด้วยความชื่นอกชื่นใจ ไม่หนีหายไปไหนเลย แม้บิดาก็เช่นกันพระพุทธเจ้าค่ะ เมื่อพระเจ้าวิเทหราช ทรงสดับคำพยากรณ์นั้นแล้ว ก็ทรงเข้าพระทัยเนื้อความของปัญหาอย่างแจ่มแจ้ง ปริศนานั้น จึงกระจ่างแจ้งแก่พระหฤทัยของท้าวเธอ ดุจเผยสุริยมณฑล ให้มาปรากฏท่ามกลางนภากาศ แม้เทวดาผู้เป็นเจ้าของปัญหานั้นเล่า ก็ปลื้มปีติเกินประมาณ รีบเผยกัมพูฉัตรออกมา สำแดงกายกึ่งหนึ่งให้ปรากฏ พลางเปล่งสาธุการด้วยเสียงทิพย์อันกังวานว่า โอ้ช่างน่าชื่นใจเหลือเกิน พ่อบัณฑิต เธอแก้ปัญหาได้ถูกต้องดีแล้ว ครั้นแล้ว จึงกำดอกไม้และของหอมอันเป็นทิพย์ ซึ่งบรรจุอยู่เต็มผอบแก้ว โปรยลงณภายใต้พระมหาเศวตฉัตร เพื่อบูชาแด่มโหสถโพธิสัตว์ แล้วจึงอันตรธานหายวับไป ต่อจากนั้น พระเจ้าวิเทหราช จึงตรัสถามเทวปัญหาข้อที่สองสืบไปว่า บุคคลผู้ทั้งด่าทั้งแช่งผู้อื่น ตามที่ตนชอบใจ แต่ใจจริงแล้วนะ เขาไม่ต้องการให้ผู้ที่ตนแช่ง ต้องประสบผลร้ายไปตามนั้นเลย ทั้งผู้ที่ถูกแช่ง กลับยิ่งเป็นที่รักของผู้แช่งเสียอีก เธอเห็นว่าบุคคลที่ว่านั้นน่ะคือใคร ปัญหาที่เทวดาถาม ดูเหมือนยากเย็นสำหรับผู้อื่น แต่เมื่อมาถึงมโหสถ ผู้สมบูรณ์ด้วยปัญญา กลับเป็นสิ่งที่ง่ายดาย แต่ว่าปัญหาข้อนี้นะ มโหสถจะเฉลยอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป